สวัสดีครับผมเชฟคิวรพานนะครับวันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกครั้งกับทางช่องเชฟปรุงบอลนะครับมาพบกันในช่วงของเชฟปรุงบอลไทยแน่นอนมาพบกันในช่วงนี้นะครับผมมีเรื่องราวข่าวสารมาอัปเดตให้กับทางสมาชิกได้รับชมได้รับฟังกันเหมือนเดิมนะครับวันนี้มี2ประเด็นหลักๆอยากจะเล่าให้ฟังประเด็นแรกเป็นประเด็นของ AFC แชมเปี้ยนลีกประกาศรอบแบ่งกลุ่มออกมาแล้วนะครับทีมไทยของเราเนี่ยโอ้โหเจอสายแข็งอยู่เหมือนกันเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังครับ ประเด็นที่2เป็นประเด็นของด่างวันรัมครับซึ่งแน่นอนว่าหลายๆคนเนี่ยถามเข้ามาก็ค่อนข้างเยอะว่าพี่ตามข่าวเรื่องนี้ให้หน่อยนะครับดังวันรัมล่าสุดนี้ก็มีความเคลื่อนไหวแล้วนะครับแต่เคลื่อนไหวอยู่ทางฝั่งเวียดนาม เป็นตัวแทนของด่างวันรัมนะครับอย่างอังเรกูชินได้ออกมาสัมภาษณ์กับสื่อซึ่งก็โอ้โหหัวเราะเยาะเย้ยชอบใจกันใหญ่นะครับเดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังเช่นเคย มาเข้าประเด็นแรกกันก่อนครับเป็นประเด็นของด่างวันรัมก่อนแล้วกันเนาะนะครับผมเชื่อว่าประเด็นนี้หลายๆคนอยากจะทราบว่าความคืบหน้ามันไปถึงไหนแล้ว หันมาดูจากทางฝั่งเมืองทองเนี่ยวันที่ 25 นะครับล่าสุดเนี่ยมีความเคลื่อนไหวว่าได้มีการยื่นเอกสารไปยังฟีฟ่าไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับในวันเดียวกันนั้นนะครับตามภาพที่ได้เห็นนี้เลยด่างวันรัมก็โพสต์ชิวๆเหมือนเดิมนะครับก็ต้องยอมรับว่า สิ่งที่เขาทำเองก็เป็นที่กังขาเป็นที่ถูกตำหนินะครับสำหรับแฟนบอลไทยอยู่นะครับแล้วก็แฟนบอลเวียดนามเองซึ่งมันสวนทางกันก็เข้าไปให้กำลังใจด่างวันรัมกันอยู่พอสมควรนะครับแต่ทางด้านฝั่งของอังเรกูชินเนี่ยได้ไปสัมภาษณ์กับทางสื่อเวียดนามอย่างยิงนิวก็เป็นการให้สัมภาษณ์ที่โอ้โหนะครับค่อนข้างที่จะเยาะเย้ยท้าทายอยู่พอสมควรในเรื่องนี้นะครับอย่างที่ผมบอกไปครับมี2กรณีนะครับถ้าเกิดว่าเขาไม่ค่อยมั่นใจเนี่ยเขาจะอ่อนลงแต่นี่ไม่ใช่นะครับเขาค่อนข้างที่จะมั่นใจกับหลักฐานที่เขามีสำหรับอังเรกูชินนะครับซึ่งเขาได้ให้สัมภาษณ์กับทางสื่ออย่างยิงนิวเองก็ได้พาดหัวตัวใหญ่เลยบอกว่าตัวแทนดั่งวันรัมกำลังหัวเราะนะครับรอเพียงแค่อีก5วันเพียงเท่านั้นนะครับพาดหัวประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็เนื้อหาข่าวนี้บอกว่าก่อนที่เมืองทองนะครับจะยื่นฟ้องผู้รักษาประตูนะครับอังเรกูชิน ตัวแทนของผู้รักษาประตูอย่างหลังวันรัมนะครับก็ได้ออกมายืนยันว่า เขาจะชนะคดีนี้อย่างแน่นอนนะครับซึ่งเขาก็ได้ให้สัมภาษณ์กับทางสื่อเวียดนามว่าผมก็ได้แค่หัวเราะนะครับกับข้อมูลที่พวกเขานั้นยื่นมานะครับอังเรกูชินบอกแบบนี้ก็ค่อนข้างจะท้าทายรอเพียงแค่อีก5วันเท่านั้นนะครับพวกคุณจะเข้าใจทุกอย่างผมไม่อยากจะพูดถึงพวกเขาในตอนนี้ทั้งหมดที่พวกเขาทำนั้นนะครับเหนื่อยแน่นะครับหลังจากการตัดสินทุกอย่างจะถูกเปิดเผยออกมานะครับอังเรกูชินก็ได้ให้สัมภาษณ์กับทางสื่อเวียดนามประมาณนี้นะครับ ในวันที่ 25 มกราคมก็อย่างที่ผมบอกไปแล้วแหละนะครับเนื้อหาข่าวก็ค่อนข้างที่จะพูดถึงคุณ วิลักษ์โหลทองด้วยนะครับประธานสโมสรของเอชเมืองทองนะครับว่ายืนยันในเรื่องของการฟ้องดั่งวันรำแล้วนะครับในวันที่ 25 ที่ผ่านมานะครับ ซึ่งคุณวิลักษ์เองก็ได้ให้สัมภาษณ์มาด้วยสื่อเวียดนามรายนี้ก็ หยิบยกคำสัมภาษณ์นี้มาด้วยนะครับเขาบอกว่า เราเปิดโอกาสให้กับดังวันรัมนะครับเข้ามาเจรจาแล้วแต่ทางฝ่ายของเขานั้นปฏิเสธ จะไม่มีการพูดคุยใดๆกันอีกต่อไปอย่างแน่นอน นะครับทุกอย่างเป็นไปตามกระบวนการที่ถูกต้องแล้วเราฟ้องดังวันรัมต่อฟีฟ่าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่คือทางฝั่งของเมืองทองนะครับ สื่อเวียดนามเองก็บอกว่าความตึงเครียดระหว่างวานรัมกับทางสโมสรเอชเมืองทองนั้นเกิดขึ้นนะครับก็ผมเชื่อว่า เราทราบกันอยู่แล้วแหละหลังจากที่มีข่าวว่าจะย้ายไปเซเรโซโอซาก้านะครับทางอังเรกูชินเองก็ค่อนข้างที่อยากจะตัดบทจากตรงนี้ เพราะอยากจะได้นะครับ ส่วนแบ่งแบบเต็มๆนะครับเอาพูดกันตรงๆนี่แหละนะครับซึ่งแน่นอนว่าทางสโมสรเขาก็ไม่ยอมเพราะ ดังวันรัมเองก็ยังมีสัญญาอยู่กับทางสโมสรอยู่นะครับแน่นอนว่าการที่ดังวันรัมไปแบบนี้ซึ่งเป็นการยกเลิกสัญญาแต่ฝ่ายเดียวมันไม่ถูกต้องนะครับ ซึ่งตรงนี้เองก็ต้องมารอ ดูกันยาวๆแต่สิ่งหนึ่งที่ผมเอะใจก็คือเขาบอกว่าดังวันรัม ใกล้ที่จะบรรลุข้อตกลงกับทางเซเรโซโอซาก้าแล้วนะครับตอนนี้เซเรโซโอซาก้าได้ส่งเอกสารมาเพื่อสนับสนุนดังวันรัม ในเรื่องการขอวีซ่า เขาจะเดินทางไปที่ญี่ปุ่นเร็วๆนี้นะครับแล้วก็จะย้ายไปสู่ลีกอันดับหนึ่งของเอเชีย นะครับยิงนิวทิ้งท้ายไปแบบนี้ก็ค่อนข้างจะมีความน่าสนใจเพราะว่าล่าสุดเราก็ทราบกันอยู่แล้วว่าเซเรโซโอซาก้า โควต้าผู้รักษาประตูนั้นเต็มแล้วนะครับมีอยู่4คนตอนนี้นะครับมีผู้รักษาประตูมือหนึ่งคือคิมจินฮยองเป็นผู้รักษาประตูทีมชาติเกาหลี นะครับอายุ33ปีคนที่2เป็นผู้รักษาประตูชาวญี่ปุ่นนะครับเป็นซูโมกิ นะครับอายุ22ปี และคนล่าสุดที่ เพิ่งย้ายเข้ามานะครับจากสโมสรมิโตะเนี่ย ก็คือเคนยะมัตสึอินะครับอายุ35ปี และผู้รักษาประตูชาวญี่ปุ่นอีกหนึ่งคนคือทาคุมินากาอิชินะครับอายุ24ปีนะครับซึ่งมันเต็มโควต้าแล้วนะครับผมก็แปลกใจว่าสื่อเวียดนามพูดมาแบบนี้ในเรื่องของโอซาก้าเองกำลังขอวีซ่าให้เนี่ยนะครับก็เป็นอะไรที่น่าคิดนะหรือว่าจะมีผู้รักษาประตูของทางเซเรโซโอซาก้า ต้องออกไปซึ่งถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆเท่าที่ผมมองก็คือทาคุมินะครับนากาอิชิก็มีโอกาสที่จะย้ายออกเหมือนกันนะครับเพราะว่าเป็นผู้รักษาประตูที่ ไม่ได้มีผลงานเลยนะครับกับทางสโมสรเองนะครับรวมถึงศึกฟุตบอลถ้วยเมื่อกี้ยังเบียดแย่งยังไม่ได้นะครับสำหรับผู้รักษาประตูรายนี้เองเนาะนะครับก็เป็นอะไรที่น่าคิดสำหรับเรื่องนี้นะครับเพราะว่าเรื่องราวเนี่ยมันไปถึงศาลและศาลฟุตบอลเขาจะตัดสินใจอย่างไรก็จะต้องเคารพการตัดสินใจของศาลแล้วแหละนะครับถ้าเกิดว่าเขาสั่งฟ้องมาสำหรับรางวัลรำถ้าผิดจริง รางวัลรำเองจะมีปัญหาในเรื่องของการรับใช้ทีมชาติทันทีนะครับซึ่งจะไม่สามารถลงทำงานแข่งขันได้ในทัวร์นาเมนต์ของฟีฟ่านะครับที่ฟีฟ่านั้นดูแลนะครับ 4-6 เดือนรวมถึงมีการปรับด้วยนะครับทางฝั่งของอิชิเมืองทองเองนะครับหนักสุดก็คือนะครับ ไม่สามารถซื้อขายตลาดได้2เลกนะครับก็เป็นอะไรที่ หนักอกหนักใจอยู่เหมือนกันสำหรับแฟนบอลที่กำลังลุ้น ว่านะครับสรุปแล้วใครผิดใครถูกกันแน่แต่ตอนนี้เองอังเรกูชินหัวเราะใหญ่นะครับกับสิ่งที่ทางเอชเมืองทองนั้นได้ยื่นฟ้องต่อฟีฟ่าในเรื่องของใบอนุญาตนะครับในเรื่องนี้เองอาจจะไม่ส่งผลอะไรมากนักกับอังเรกูชินแต่ที่แน่คือ อังเรกูชินจะเข้าประเทศไทยไม่ได้อีกต่อไป และก็จะไม่สามารถที่จะทำธุรการ ทำงานในประเทศไทยได้อีกต่อไปเพราะไทยลีกแบนอังเรกูชินไปที่เรียบร้อยผมเชื่อว่าอย่างนั้นนะครับส่วนนักเตะในสังกัด ของทางอังเรกูชินที่ยังเหลืออยู่นั้นก็ต้องมาจับตาดูกันแหละว่าจะส่งผลในอนาคตหรือไม่เคสของ H เมืองทองเนี่ยคงจะเป็นตัวอย่างแล้วนะครับเพราะว่าที่ผ่านมายังไม่มีใครกล้าทำกับ HG แบบนี้เลยนะครับนี่คือเอเจนต์รายแรกที่กล้าทำกับทางสโมสรยักษ์ใหญ่ของเมืองไทยอย่างเมืองทองนะครับก็เป็นอะไรที่เข้ามากระตุกหนวดกิเลนแล้วแหละนะครับไม่รู้ว่ากิเลนจะพ่น ควันใส่หรือพ่นไฟใส่นะครับเดี๋ยวรอดูกันอีกทีแล้วกันเนาะสำหรับเรื่องนี้นะครับมาในเรื่องราวที่2ครับเรื่องราวของ AFC Champions League นะครับแน่นอนว่าหลายๆคนเนี่ยจับตามองกันในเรื่องนี้ค่อนข้างเยอะเพราะนะครับอยากจะเห็นสโมสร BG แล้วก็การท่าเรือที่เสริมทัพกันหนักๆเนี่ยว่าจะไปเล่นในรายการนี้แล้วเนี่ยจะทำผลงานออกมาเป็นอย่างไรนะครับแน่นอนว่าล่าสุดนี้ทางสมาพันธ์ฟุตบอลเอเชียนะครับหรือว่า AFC เนี่ยทำการจับฉลากไว้ที่เรียบร้อยแล้วนะครับในรอบแบ่งกลุ่มเนาะออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อวันที่ 27 นะครับก็คือวันนี้แหละนะครับวันที่ 27 นะครับมกราคมปี 2564 นะครับโดยสโมสรไทยได้สิทธิ์เข้ารอบแบ่งกลุ่มเนี่ยถึง 2 ทีม ก็คือสโมสร BG กับทางสโมสรการท่าเรือนะครับในฐานะของแชมป์ในเลกแรกแล้วก็นะครับ รองแชมป์ในเลกแรกนะครับสำหรับการท่าเรือเองก็ถูกวางไว้ที่โถ1นะครับการท่าเรือวางไว้อันดับที่ 2 ในการวางไว้ในโถ2นะครับส่วนในการจับฉลากนั้นนะครับ BG อยู่ในกลุ่ม F นะครับอยู่ร่วมกันกับทางแชมป์เก่าอย่างอุนซานฮุนไดนะครับทีมแชมป์ของเกาหลีใต้ที่คว้าแชมป์ไปในฤดูกาลปี 2020 ที่ผ่านมานะครับอีกทีมเป็นเวียนเทสนะครับทีมสโมสรจากเวียดนามที่ได้โควต้านะครับในการเพิ่มทีมขึ้นมาเนี่ยเล่นในฤดูกาลนี้สำหรับลีกของเวียดนามเองนะครับไม่แปลกที่ ในฤดูกาลที่ผ่านมานะครับเวียดนามลงทุนเยอะมากเพราะว่าพวกเขารู้ว่าจะได้มีสิทธิ์มาเล่นในรอบอัตโนมัติแล้วสำหรับเวียดนามนะครับปกติเองเขาจะเล่นในรอบเพย์ออฟก่อนนะครับและอีกทีมหนึ่งนะครับก็รอการเพย์ออฟนะครับจะไปเพย์ออฟกันที่จีนนะครับก็คู่ระหว่างของบิดแบรนด์โลกับทางคาย่านะครับนี่คือกลุ่มของทาง BG นะครับส่วนกลุ่มของการท่าเรือนั้นนะครับจะอยู่กลุ่ม J ร่วมทีมกับซานตงดูเลงนะครับทีมจากจีนคิดฉีนะครับทีมจากฮ่องกงและอีกหนึ่งทีมเนี่ย ในรอบเพย์ออฟนะครับที่เซเรโซโอซาก้ารอพบกับนะครับผู้ชนะคู่ระหว่างเบเวิร์นวิกตอรี่นะครับกับทางฉานยูไนเต็ดนะครับถ้าใครชนะก็จะเข้ามาร่วมในกลุ่ม J นะครับกับทางการท่าเรือของเราเนาะนะครับก็มาคาดการดูแล้วกันเนาะนะครับเพราะทีมที่เข้ารอบอัตโนมัติมาเนี่ยก็มีแต่ทีมหนักๆทั้งนั้นเลยนะครับของทาง ลีกต่างๆในภูมิภาคเอเชียนี้นะครับไทยของเราในปีนี้เราก็ไม่ได้น้อยหน้าเพราะว่าเราก็มี BG ที่หลายๆคนนั้นนะครับตั้งหน้าตั้งตารออยากเห็นพวกเขานั้นลงทำการแข่งขันนั้นในกลุ่ม F นะครับร่วมกับแชมป์เก่าอย่างอุนซานฮุนไดกับเวียนเทดนะครับรวมถึง คู่ระหว่างบิดแบรนด์โลกับคาย่าอีกด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นทีมที่เบานะในความรู้สึกของผมในกลุ่ม F เองจะยากหน่อยนะครับกับทางอุนซานฮุนไดทีมแชมป์เก่าแม่อยากจะเห็นทีมสโมสรไทยล้มอุนซานให้ได้นะครับจะเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆนะครับส่วนเวียนเทดผมเชื่อว่า BG เอาอยู่อย่างแน่นอนแล้วก็อีก2ทีมระหว่างคู่กับบิดแบรนด์โลแล้วก็คาย่าเนี่ย ผมเชื่อว่า BG เอาชนะได้เช่นกันนะครับผมเชื่อว่าศักยภาพที่ทีมมีอยู่ในตอนนี้ เหลือล้นนะครับไม่ว่าจะเป็นดิโอโก้ธีรศิลป์แดงดานะครับสรัตอยู่เย็นทิติพันธ์พ่วงปันสุมัญญาสุมิสาย มัตสึรุมารุโอกะนะครับ วิกเตอร์คาโรโซอันเดสซูนเยสนะครับโอ้โหผมเชื่อว่าเอาอยู่อย่างแน่นอนนะครับสำหรับ BG ในฤดูกาลนี้นะครับก็คงไม่น่าจะเป็นห่วงอะไรแต่ในรอบ Play-off ก็ยังคิดหนักอยู่ในเรื่องของสิงห์เชียงรายนะครับที่จะ Play-off กันเนี่ยในวันที่ 14 นะเมษายนนะครับจะเดินทางไป Play-off กันอยู่ที่เกาหลีเชียงรายนะครับ Play-off เจอกับทางแดกู FC นะครับไปเจอนักเตะเก่าของตัวเองด้วยอย่างอียองแลรวมถึงนักเตะที่เคยค้าแข้งในไทยลีกและ เคยค้าแข้งอยู่กับทางสโมสรคอนโซเลซัปโปโลอย่างกูซุงยุนนะครับผู้รักษาประตูที่ขึ้นชื่อในเรื่องของความเหนียวหนึบอยู่เหมือนกันรูปร่างใหญ่นะครับส่วนทางราชบุรีนั้นเจอกับโปฮังนะครับก็ถือว่าเป็นทีมที่แข็งแกร่งของทางเคลีกเขาแหละนะครับโปฮังเนี่ยไม่ธรรมดานะครับคว้าแชมป์เคลีกมาได้ถึง5สมัยแล้วนะครับแล้วก็ได้มาเล่นในรายการนี้บ่อยครั้งมากสำหรับโปฮังนะครับก็ถือว่าเป็นอีกครั้งหนึ่งที่เราจะต้องห้ามพูดว่ามาเก็บเกี่ยวประสบการณ์ห้ามพูดคำนี้ครับถ้าเกิดว่าสโมสรเนี่ยมันมาทำกันถึงในรอบนี้แล้วเนี่ยอย่างการท่าเรือเองเนี่ยจะมาใช้คำว่า มาเก็บเกี่ยวประสบการณ์ไม่ได้นะครับต้องจัดเต็มในฐานะของการเป็นตัวแทนจากประเทศไทย นะครับจะต้องแข็งใส่และมีเท่าไหร่ก็ต้องใส่ให้หมดแหละนะครับ อย่าบอกว่ามาเก็บเกี่ยวประสบการณ์มันหมดยุคแล้วมันหมดยุคแล้วนะครับที่จะมาพูดกันแบบนี้เนาะนะครับผมเชื่อว่าทุกสโมสรที่ได้รับโอกาสเป็นตัวแทนของประเทศเข้าไปเนี่ยนะครับมันจะต้องทำให้เต็มที่นะครับ ถ้าพลาดมาอย่าบอกว่าเก็บเกี่ยวประสบการณ์นะไม่เอานะครับต้องวิ่งสู้นะครับเอาใจแฟนบอลให้ได้สำหรับแฟนบอลไทยเดี๋ยวผมจะรอติดตามชมแล้วก็ให้กำลังใจทั้ง4สโมสรของเราเนาะนะครับอย่าลืมติดตามช่องเชฟปรุงบอลด้วยล่ะนะครับถ้ามี การเตะเนี่ยพบกันแน่นอนนะครับกับทาง เชฟไบรท์นะครับวันนี้ผมมีเรื่องราวมาบอกกล่าวกันแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปอย่าลืมกดไลค์ Subscribe ให้ผมด้วยที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับมันจะได้แจ้งเตือนตอนที่ผมอัพคลิปลงไปวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ